บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด เจ้าของเว็บไซต์กองสลาก ดอทคอม ผู้ให้บริการจำหน่าย จัดเก็บ และขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดงานแถลงข่าวชี้แจงประเด็น จากกรณีที่มีเว็บไซต์ข่าวทั้งของทางภาครัฐ และเอกชนได้นำเสนอข่าวบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด ได้ถูกทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค แจ้งดำเนินคดี จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ รวมถึงอีกหลากหลายประเด็น พร้อมนำสื่อมวลชนชมวิธีการสาธิตการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์กองสลาก ดอทคอม ทุกขั้นตอน ณ บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด ชั้น ยี่สิบเอ็ด อาคาร เอส เอส พี ทาวเวอร์ หนึ่ง
วัตถุประสงค์ที่เราต้องการชี้แจงก็คือจะมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือที่เราเคยจำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์เกินราคา มันคือเรื่องเก่า ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และเราเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะชี้แจงว่าเราขายลอตเตอรี่ราคา แปดสิบ บาท ถ้วนโดยไม่มีค่าบริการตามกฎหมายลอตเตอรี่ของเราทุกใบเป็นใบจริงนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ สามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์กองสลาก ดอทคอม นะครับ เข้าได้ที่เพจกองสลากสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ TikTok YouTube เรามีหมดครับทุกช่องทางครับ